ชอบวิธีการเลี้ยงลูกของแม่ชมน้องเกลกินง่ายเป็นทายาทหมื่นล้านไม่ติดอาหารฝรั่ง เป็นครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักและเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ สำหรับบ้านหมื่นล้านของซุปตาสาวชมพู่อารยากับสามีนักธุรกิจน็อตวิศรุต และหากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของแม่ชมจะเห็นว่าเธอมักจะออกมาโพสต์ภาพและคลิปของลูกๆทั้ง3 อย.วู้บ่อยครั้ง ล่าสุดแม่ชมพู่ได้ออกมาโพสต์คลิปของน้องเกลที่กำลังนั่งกินข้าวเหนียวไก่ย่างเป็นอาหารเช้าแบบอเร อย enjoy สุดๆ หลังจากที่โพสต์นี้ถูกปล่อยออกไปมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิเหนียวไก่ดุกดิก อร่อยถูกใจใช่ไหมเกล เติมพลังแต่เช้าเลย เกลกับ breakfast เหนียวไก่ joy แค่ไหนดูไหลนะเออ หนูเกลเกลกินอะไรก็น่ากินไปหมดเลยค่ะ